สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมสนเมืองชลนะครับ วันนี้จะมาสอนดูพระบูชานะครับ พระบูชาพุทธ 25 ศตวรรษนะครับ เป็นพระแก้วมรกตนะครับ ก็ประมาณปี 2500 เนาะอันนี้ก็จะเขียนว่า สำนักพุทธประทีปนะครับสำนักพุทธรัตนประทีปนะครับประมาณนี้เนาะ อันนี้นะครับก็จะเป็นที่นิยมกันนะครับ ในหมู่นักสะสมนะครับ ใครมีนะครับก็ส่งรูปให้ดูนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ก็ราคามีตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไปนะครับ 2,000 ขึ้นไป จนถึงหลักหลายๆพันนะครับแล้วแต่สภาพความสวยนะครับ แล้วแต่สภาพบล็อกนะครับ ว่าบล็อกอะไรยังไง ประกอบด้วยก็คือถ้าเป็นเห็นองค์เขียวๆอย่างนี้เนาะขวดเหมือน ขวดสไปซ์รุ่นเก่าเนาะขวดสไปซ์เนาะ ประมาณนี้เนาะก็มันจะมีบล็อกไทย บล็อกอินเดีย บล็อก Japan ส่วนอันนี้ก็คือบล็อกอินเดียนะครับบล็อกอินเดียก็คือจะเป็นบล็อกหายาก Triple A ตัว A 4 ตัวเนาะบล็อกอินเดียดูตรงไหน บล็อกอินเดียดูข้างหลังครับจะเขียนว่า บล็อกอินเดีย ประมาณนั้นนี่ตรงนี้นะครับ เขียนว่าอินเดียนี่บล็อกอินเดีย เป็น พระที่ งานดีพิธีใหญ่นะครับ ก็ธรรมดาก็จะมีกระไหลทองเก่าๆกระไหลทองเก่าๆอันนี้ก็เป็นกระไหลทองก็ หลุดร่อนออกไปแล้ว เพราะว่ากระไหลทองเขาจะมาทาสีเพิ่มนะครับ แต่นี่ก็คือเป็นหน้าตัก 5 นิ้วเนาะหน้าตัก 5 นิ้ว เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเนาะว่า หน้าตักประมาณเท่าไหร่ ใครมีนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะ เป็นพระที่ดูง่ายนี่หน้าตัก 5 นิ้วก็วัดตั้งแต่ ตรงนี้เนาะประมาณนี้เนาะ นี่ หน้าตัก 5 นิ้ว เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ แล้วก็ สูงก็ประมาณ นี่นะ ประมาณ 11 นิ้วนะ เป็นพระที่ดูง่าย แล้วก็ จัดทำเยอะ ราคาก็ไม่แพง แล้วก็ทุกบ้านเนี่ยบ้านเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเนาะ ประมาณนี้เนาะก็จะมาดูหลักการนะครับ อันนี้คือเป้าหมายคือ เราดูแล้วให้รู้ว่า ดูอันนี้แท้นะ อันนี้เขาดูยังไงบล็อกอะไร อันนี้ก็จะเป็น บล็อก Triple A คือตรงนี้เนาะนี่ A 4 ตัวตรงนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ อันดับแรกเลยเราดูก่อน เราดูเทคนิคการดูก็คือ ถ้าเราไปวางกับแสงอาทิตย์เนาะวางกับแสงอาทิตย์ แล้วเราเอามือไปข้างหลังเนี่ย เราจะเห็นมือเนาะ ถ้าเป็นของที่ทำเพิ่มมาเนี่ย เราจะมองไม่เห็นมือตัวเองเนาะแต่เนี่ยเราจะมองเห็นมือข้างหลังมันจะสะท้อนไป ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือวิธีการดูที่1เนาะ วิธีการดูที่2ก็คือดูตะเข็บข้างเนาะ ตะเข็บข้างเนี่ยตั้งแต่ฐานเนี่ยเนาะ ถึงปลายยอดสุดเนี่ยเนาะ ถึงพระเกศนี่เนาะจะเป็นเส้นบางๆเนาะ ของที่ทำ ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะเป็นเส้นหนา ประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะประมาณเนี้ย เราจำใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเนาะ เนี่ยประมาณนี้เนาะ เป็นเอกลักษณ์ของท่าน ประมาณนี้นะผมจะ เอาให้ดูนะประมาณนี้ ใบหน้านี่ เป็นขัดสมาธิราบนะครับขัดสมาธิราบอันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านข้าง ใครมีรับเช่านะครับองค์ละหลายๆพันเนาะ เป็นพระที่สวยนะครับ พระแก้วมรกตเป็นพระที่สวยใครมีก็ส่งรูปให้ดูได้นะครับเรามาดูใต้ฐานกัน ใต้ฐานเนี่ยนี่ก็จะเป็น ดินฝรั่งเนาะหรือว่าปูนปลาสเตอร์เนาะเป็นดินฝรั่งแล้วก็จะเขียนคำว่ากรรมการผู้จัดสร้างเนาะ นี่กรรมการเขาบางคนเขาเขียนว่าบล็อกกรรมการเนาะก็จะมีตานะครับมีไม่มีก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็อย่างนี้นะครับ สะสมพระแท้สบายใจนะครับประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ตะเข็บบางๆอันนี้ก็คือสรุปแล้วก็ประมาณว่า ดูตะเข็บ เป็นตะเข็บ บางๆ โปร่งใสมองเห็นข้างหลัง ประมาณนี้ ส่วนพิมพ์เนี่ยคือของเก๊ก็ยังทำห่างอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยนะครับ เป็นพระที่สวยอันนี้เป็นบล็อกอินเดียเนาะ ใครมีนะครับใครมีก็ส่งรูปมาให้ดูได้นะครับเปลี่ยนพระเป็นเงินได้นะครับ เป็น พระ สามารถที่จะ เปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ เผื่อใครที่บ้านมีนะครับหรือจะสอบถามว่า อันนี้มันราคาประมาณเท่าไหร่หรือว่า แท้เก๊ยังไงก็ส่งรูปกันมาให้ดูได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันดูนะครับวันนี้ background อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว จัดโต๊ะใหม่แล้ว background จะดีขึ้นนะฮะยังไงก็ถ้าฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับใครมียินดีรับเช่านะครับ ตอนนี้ก็ รอเช่าพระจากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ส่งรูปมาให้ดูนะครับอันนี้ก็ได้มาจากพี่ท่านหนึ่งแบ่งปันกันมานะครับก็ขอขอบคุณพี่มากนะครับในไลฟ์นี้เลย ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพระอะไรมาก็ มาคุยกันเรื่อยๆนะยังไงก็สายนี้ไม่ต้องกลัวครับเก็บอยู่สบายแล้วก็มีคุณค่าทางใจ แล้วก็ มีคุณค่าทางด้านราคาในอนาคต เก็บพระรุ่นนี้ไปไกลแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ